สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็มีแผน Quick Counter ดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ก็จะเป็นแผนสไตล์ 3-2-4-1 นะ ก็จะเน้นรับแล้วก็โต้กลับนะ ถ้าไปเปิดเกมรุกใส่เขาแน่นอนเละเจ๊งเป๊ะแน่นอนนะ โอเคฮะเพื่อการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก่อนที่จะไปจัดทีมเราต้องรู้ก่อนนะว่า base team setting ที่เราจะเรียกนั้น จะเป็นสไตล์ไหนนะนี่ฮะสำหรับวันนี้ผมจะเรียกเป็น base team นี้ฮะ นี่คือทีมแอตแลนตานี่ ของลีกอิตาลีนะก็คลิกเข้าไปดูเลยฮะ โอเค ถ้าจะให้ดูคร่าวๆก็จะเน้นที่สไตล์ Quick Counter นะประมาณ80 นะ แล้วก็เอา Y 70 มันก็จะมี 2 สไตล์นี้นะ ดังนั้นถ้าวันนี้ผมก็จะจัดสไตล์เป็น Quick Counter แล้วกันนะ โอเคฮะก็มาจัดทีมกันต่อเลยดีกว่าฮะ แล้วก็ไปเรียก base team setting ที่เราได้เรียกไว้นะนั่นคือทีมแอตแลนตา ที่อยู่ในลีกอิตาลีนี่ฮะก็ทำตามนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ โอเค หลังจากเราได้มาแล้วเราก็มาเรียกแผนกัน แผนนี้ผมจะใช้เป็นแผน default formation นะ นี่ตามนี้เลยจะไม่เรียกจัดแผนเองก็จะเป็น เอา default formation แล้วกัน แต่ต้องขอบอกกันนะว่าแผน default formation มันอัปเดตทุกวันพฤหัสนะ บางทีมันก็เปลี่ยนบางทีมันก็ไม่เปลี่ยนนะ แล้วแต่ทีมในชีวิตจริงอะนะ อ่ะโอเคให้พอได้มาแล้วขั้นตอนแรกนะเราก็จะเปลี่ยน ตำแหน่ง2ตำแหน่งก่อนนะ ตรง CM ตรงนี้ผมจะให้เป็น นะเป็นตัวเกมรับนะ ทั้ง2ตัว เพราะว่าแผนในสไตล์ผมวันนี้ก็จะเป็นเน้นเรื่องของเกมรับเป็นหลักนะ ดังนั้นนะผมก็เรียกเลยเกมรับ2ตัวนี่ DM 2ตัว นอกนั้นก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมาย ต่อมาให้มาเรียกโค้ช โค้ชที่ผมจะใช้วันนี้คือโค้ช Quick Counter นะ ใน Quick Counter นี้ผมมีอยู่2คนนั่นคือชาบี้อลองโซแล้วก็แฟมลัมพาร์ดนะ นี่ฮะแต่ในส่วนตัวฮะผมเรียกเป็นแฟมลัมพาร์ดดีกว่านะ มาเกมลุกก็จะได้มันๆหน่อย โอเค เรียกมาแล้วก็เปลี่ยนสไตล์เป็น Quick Counter นี่ฮะ เรียบร้อย หลังจากที่ได้อะไรเสร็จสรรพแล้ว เรามาจัดตัวผู้เล่นกันเลยดีกว่านะ ในแต่ละตำแหน่ง เริ่มจากผู้รักษาประตูฮะ ผู้รักษาประตูนี้ ผมจะเน้นย้ำนะว่าต้องเป็นสาย Defense Goalkeeper นะสำหรับใครที่จะเล่นเกมรับนะ ถ้าเล่นเกมรุกก็ต้องเป็น Attacking Goalkeeper นะ เพราะมันออกมาตัดบอลเพราะหลังเราจะลอยสูงใช่ไหมแต่วันนี้ผมเล่นเกมสไตล์รับ ผมก็เลือกใช้เป็นนี้ฮะ ปีเตอร์ชไมเคิล Defense Goalkeeper ก็จะเป็นผู้รักษาประตูที่จะอยู่ในเฉพาะกรอบเขตโทษนะ แต่ว่าได้ทดแทนมาด้วยการยืนตำแหน่งที่ดีนะ แล้วก็การเซฟที่ดีนะ ดังนั้นผมใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนี่ ต่อมาฮะสามเซนเตอร์สามเซนเตอร์นี้ก็ง่ายๆเลย ตัวแรกฮะนั่นคือโทนี่อดัม โทนี่อดัมนั้นก็จะเป็นสไตล์ The Destroyer นี่ฮะ Playing Style The Destroyer นี่ก็แน่นอนนะจะเป็นสายเข้าบอลชงช่างนิดนึงนะ เน้นทำลายเกมนะก็เรียกเป็นโทนี่อดัม The Destroyer แล้วก็ต้องมี skill blocker ด้วยนะ ซึ่งเซนเตอร์ทุกคนมันมีอยู่แล้วนะ แล้วก็เซนเตอร์ตัวกลางฮะจะเป็นบิวอัพนั่นคือเวอร์จิลฟานไดฮะ แล้วก็ต้องมี skill ที่เขาเรียกว่า skill blocker ด้วยนะ เอาไว้บล็อกลูกยิงนะเวลาใช้ match up นะ ซึ่งดูที่ผมเคยทำมามันก็มีกันทุกตัวนะ บางตัวก็ไม่มีแล้วก็ไปหาเพิ่มใส่เอาแล้วกัน ส่วนเซนเตอร์คนที่สามฮะต้องเป็น The Destroyer เท่านั้นนะ ถ้าเอาไปเอาบิวอัพใส่มันขึ้นไปครึ่งถึงครึ่งสนามนะ เกมรับเราก็จะรั่วนะ นี่ฮะ ผมเรียกใช้เป็นโรนันอาราโฮนี่โรนันอาราโฮฮะเซนเตอร์สไตล์ The Destroyer นี่พูดง่ายฮะ เอาบิวอัพอยู่ตรงกลางนะ เอาไว้คอยออกบอลแล้วก็ต้องมี skill blocker ด้วยไว้บล็อกลูกยิง ต่อมาฮะสิ่งที่สำคัญนะในเกมรับของผมนั่นคือตัวเกมรับนะฮะ ผมจะใช้เป็นแอคแมนทั้งสองคนเลย ตำแหน่ง DM เนี่ยผมใช้เป็นแอคแมนนะ นั่นคือโรดี้นี่ฮะ โรดี้ก็เป็นตำแหน่ง Playing Style Anchorman นี่ฮะแล้วก็บุสเกตก็เป็นแอคแมนเหมือนกันนะนี่แต่ว่าบุสเกตเนี่ยก็จะเด่นไปทางเรื่องการจ่ายบอลก็เป็นส่วนมากนะจะเน้นเรื่องการจ่ายบอลนะเกมรับก็ได้อยู่ต่อมาฮะอีกหนึ่งตำแหน่งปีกด้วยสองข้างตัวนี้ไม่ได้เซนนะ เพราะว่ารูปเกมจริงๆผมจะบุกแค่ตรงกลางนะริมเส้นก็จะเป็นใครก็ได้ หรือว่าเจ้าแบ็คที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้มาใส่ก็ได้นะ หรือว่าใครก็ได้ที่ชอบนะ เราชอบตัวไหนก็ตัวนั้นมาใส่นะ แต่สำหรับผมนะ ผมจะใช้เป็น Playing Style Cross Specialist นะทั้งสองฝั่งเลยนั่นก็คือ ฟิลิปโคสิตแล้วก็แซตบี้นี่ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นนี่ฮะ ฟิลิปโคสิตแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น แซดบี้อยู่หาแซดบี้ก่อน ถ้าจะเอาแบบง่ายๆเลยก็ตัวที่ชอบมาใส่ไปเลยฮะไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรนะ ทั้งสองฝั่งนี่ฮะแซดบี้ ก็จะเป็น cross specialist นะแต่ผมไม่ได้เอามา cross นะ แต่ว่าถ้าเกมมันตื้อมันตันจริงๆก็มา cross ได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ความถนัดนะปีกสองข้างนี้ผมไม่เน้นเท่าไหร่นะเอาความชอบเลยแล้วกัน ส่วนตัวผมก็ cross specialist ทั้งสองข้างนะ เวลาที่เกมตรงกลางมันตันปุ๊บก็ออกข้างแล้วก็ cross ได้เหมือนกัน นะ ต่อมาฮะในตำแหน่งของกลางรุกนี่กลางรุกนี่ก็สำคัญหน่อยนะ ผมจะใช้เป็น Creative Playmaker นะ ทั้งสองตัวเลย นะแต่ว่าจุดเด่นผมก็จะใช้เป็นเท้าขวาเท้าซ้ายนะนี่ เท้าซ้ายอยู่ฝั่งขวาเท้าขวาอยู่ฝั่งซ้ายนะนี่ฮะ เวดดี้ชาเนเดอร์ Playing Style Creative Playmaker ก็ใส่ตรงตำแหน่งไปเลย เท้าขวาอยู่ฝั่งซ้ายนี่นะ แล้วก็เท้าซ้ายอยู่ฝั่งขวา มันจะตัดเข้าในกันพอดีนะเวลาเรายกข้ามหัวมันก็จะได้ง่ายหน่อย นี่ฮะประมาณนี้เลย ง่ายๆฮะ และอีกหนึ่งตำแหน่งต่อมาฮะหน้าเป้าฮะตัวนี้ฮะ ก็ กาลาเบียซิตูต้าก็เป็นอีกตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่แนะนำนะ นี่ก็เป็นสไตล์ Goal Poacher แล้วก็มี speed ต้นที่ดีนะ แต่ว่าผมไม่ใช้นะรู้สึกว่ามันวิ่งไม่ค่อยดียังไงไม่รู้นะ เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวด้วยกับความสูงนะสูงตั้ง185นะแต่ว่า speed มัน90ขึ้นนะแต่ว่า มันดูวิ่งช้าๆยังไงนะน่าจะเกี่ยวกับส่วนสูงนะ ส่วนตัวฮะผมจะใช้นี่ฮะเจมี่วาร์ดี้ร่างนี้เลยนะร่างแจกฟรีนะ และที่สำคัญนะต้องมี AI Playing Style Spinning Bullet นะ ไอตัวที่มี AI Spinning Bullet เนี่ยพวกนี้นะ มันจะมี speed ต้นที่ดีนะ แล้วก็จะมี AI ลายการวิ่งที่ดีด้วยนะมันจะวิ่งดีกว่า Goal Poacher ของกาเบรียลซิตูต้าอีกนะ กาเบรียลซิตูต้าเนี่ยต้องทำชิ้น1-2นะถึงจะวิ่งได้นะแต่ว่าถ้าเป็นที่มี AI Playing Style Spinning Bullet เนี่ยมันทำท่าวิ่งนะสมมติว่าได้บอลปุ๊บเนี่ยมันทำท่าวิ่งแล้วนะเราโยนมันก็จะโยนง่ายหน่อย ดังนั้นผมใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะ ก็จะเป็นพวกนี้ฮะ นี่ ก็แต่วิ่งดูในด้านล่างนี้ฮะ Bullet Header นะมันก็จะมีเห็นไหม AI Playing Style Spinning นะ Bullet นะ นี่ก็จะมีพวก speed ที่ดีแล้วก็มีไอพูดง่ายฮะเราทำท่าจะยกเนี่ยมันวิ่งและ ถ้าเข้าความเข้าใจแบบง่ายๆนะ แต่ในวันนี้ผมใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้แล้วกันนะแหม พูดไปก็อาจจะงงนิดนึงนะ โอเค ในค่าแท็กติกนะ attack ที่1 attack ที่2จะ defense กลางละ2ตัวนะ นั่นคือโรดี้แล้วก็ บุสเกตแล้วก็ deep line ฮะ defense ก็จะ deep line 2ตัวนี้นั่นคือโครซิตแล้วก็แซดดับบี้นะทั้งสองคนเลย นี่แบบนี้ฮะพอเวลาเล่นเกมรับเราก็จะเป็นหลัง5พอดี นี่ฮะ นี่พอเราเล่นเกมรับปุ๊บจะเป็นหลัง5แบบนี้นะนี่ง่ายๆถ้าเราไม่ deep line ลงมานะ มันก็จะยืนอยู่ประมาณนั้น มันก็โดนเจาะง่ายนะ ในส่วนตั้งค่าก็ตั้งกระดักนำหน้านะ แล้วก็ในเรื่องเตะมุม ในเรื่องเตะมุมก็แล้วแต่เลยนะ จะเอาเซนเตอร์ขึ้นไปหม่งก็ได้นะ ถ้าหม่งแล้วจบสกอร์ได้ก็ดีไปนะ แต่ว่าถ้าหม่งแล้วจบไม่ได้ก็ต้องโดนโต้กลับนะเราต้องระวังเรื่องนั้นด้วย มันก็ประมาณนี้นะ โอเค หลังจากที่อธิบายอะไรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในโหมด rank เลยแล้วกันนะ ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ก็จับคู่อะไรเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็ผ่อน rank กันนะแหมเล่นได้หนึ่งทุกวันไม่ไหวมันเหนื่อยนะมันซีเรียสเกินไปเลยก็เลยผ่อนแล้วฮะ ไม่อยากซีเรียสแล้วก็ไม่เล่นD2ธรรมดานะไปวันๆพอแล้วทำคลิปพอแล้วฮะขี้เกียจขึ้นD1แล้วฮะ ขึ้นไปปวดหัว โอเค แล้วก็มาเช็คความฟิตกันนะ เอาตัวไปฟิตก่อน แล้วก็ผมจะใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้แล้วกันนะหน้าเป้า แบบนี้แท็กติกก็อธิบายไปหมดแล้วนะ ดูทีมเขาหน่อย โอเค ก็เอาเรื่องอยู่ แหม ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ มีอะไรเชเชงโก้แล้วก็ลูมิเก้ด้วยถือว่าเอาเรื่องจัด โอเคฮะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะ ในที่นี้ฮะในแท็กติกผมจะกดเกมรับ2ขีดนะ สไตล์ Quick counter ของชาบี้ลองโซนะ ซึ่งทุกคนถ้าใครมีก็จะรู้ในเนี้ยถ้าเล่นแบบ standard หลังรั่วลอยสูงนะ ดังนั้นผมก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาเล่นเกมรับแล้วโต้กลับแล้วกันนะ เล่นเกมรับ2ขีดแล้วโต้กลับนะ ก็พยายามใช้ match up ให้ดีๆนะ พยายามปิดเท้าขวาเท้าซ้ายโอเคดักได้สวยครับเวอร์จิลฟันไดยัดเข้ากลางมาส่งคืนหลังทำท่าวิ่งแล้วก็ยกเลยลูกนี้ติดนะ แหมไม่ได้สูตรนะ ให้สังเกตนะเจมี่วาร์ดี้ที่ผมบอกไปนะถ้าสมมติว่า เจมี่วาร์ดี้นะทำชิ่งคืนมาปุ๊บมันจะทำท่าวิ่งขึ้นไปนะ มันจะวิ่งได้เร็วกว่ากาบิโอซิตูต้าอีกนะ ซึ่งถ้าตัวที่มี AI Spinning Bullet นะ มันจะทำท่าวิ่งนะ ให้สังเกตนะเห็นไหม ปุ๊บมันก็จะจ่ายง่ายหน่อยแต่ตอนนี้ติดแล้วนะเดี๋ยวถ้ามันทำติดนี่ก็จะเห็นเองนะ โอเคฮะบอลอยู่ที่ลูมลิเก้อาเรียเชนเชงโก้ออกข้างมาเวดดี้ชไนเดอร์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงติดบล็อกลูกนี้สบาย แต่เคที่มาก่อนนะ ก็จะเน้นเก็บรับเป็นหลักนะ เพื่อล่อเซนเตอร์ให้เขาขึ้นมาครึ่งสนามแบบนี้เห็นไหม แท็กติกผมแต่ตอนนี้โอ้โหเกือบโดนนะ แหม่ เจอลุงนี้เก้ยิงลูกนี้ แทบร้องไห้เลยเมื่อกี้แหม่แต่โชคดีครับปีเตอร์ชไมเคิลเซฟได้นะ ยกเข้ามา โอเค โอเคฮะตอนนี้ก็ตั้งเป็นลูกตั้งเตะก่อนนะผมจะไม่เล่นเร็วสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเจอดวนสวนมาร้องเลยนะ เปิดขึ้นมาฮะ พยายามออกข้างไว้ ตอนนี้เล่นเกมรับไปก่อนนะ ปึ๊บริเบอรี่ยกมาลูกนี้เห็นไหม นี่ มันจะวิ่งดีกว่านะถ้าเป็น goal poacher อย่างเควินสุตามันจะไปยืนรอนะ เราต้องไปทำที่จริง1-2มันถึงจะวิ่งให้นะอ่ะสังเกตนะตามท่าวิ่งแล้วก็ยกเลยเห็นไหม ง่ายกว่าไหมถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปเอาตัวที่ไม่มี AI Spinning Bullet มาลองเล่นดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับตัวที่มี AI Spinning Bullet ดูนะตัวไหนจะวิ่งดีกว่ากันนะในสายโต้กลับนะ ตอนนี้จนที่เวดดี้ชไนเดอร์ซัดลูกนี้ติดเซฟ เกือบได้นะน่าจะยิงหลอดม่วงนะเมื่อกี้แหมแต่ว่ามันช้านิดนึงนะ โอเคบอลอยู่ที่โรดี้จ่ายติดลูกนี้เวดดี้ชไนเดอร์แทงเข้ากลางมาในชินโก้ ลูมิเก้ออกข้างมาฮะ ปึ๊บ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 โอเคดักสวยโรนันอาราโฮ ปึ๊บปึ๊บพยายามทำที่1-2ติดบล็อกโรดี้ฮะ ตอนนี้มันลูกเกมมันก็จะดูอึดอัดนิดนึงนะ ตอนนี้บอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์แทงมา บุสเกตออกข้ามมาก่อน ปึ๊บปึ๊บเวดดี้ชไนเดอร์จ่ายลูกนี้ติดอยู่ เล่นกันล้ำก่อนฮะบอลอยู่ที่ลูมิเก้ออกข้างมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลุงยิงลูกนี้ติดบล็อก แหม่ลูมิเก้ได้ปิดยากนิดนึงอะนะ โอเคทำท่าวิ่งแล้วก็ยกเลยประมาณนี้ฮะ บอลที่อยู่ที่เจมี่วาร์ดี้ยังไปไหนไม่ได้ส่งออกข้างมาแหม่ จ่ายติดบล็อกลูกนี้ บอลอยู่ที่ลูมิเก้ อาเดเชนโก ออกข้างมายังไงครับบล็อกไว้ก่อนลูกนี้ไม่อยากให้โยน โอ้โหเกือบฮะ โชคดีให้ได้เป็นจาบี้ลองโซ่หม่งนะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เปิดออกมาฮะ ปึ๊บปึ๊บเวดดี้ชไนเดอร์ แล้วก็โอ้โหลูกนี้จ่ายไม่ดูเจมี่วาร์ดี้เลยนะ แล้วไปเกมต้องกราบฮะบอลอยู่ที่รูมิเก้อเดเช โก
There will be 1 minute added time.
ปึ๊บปึ๊บ ฟิลิปโคซิสแทงมาลูกนี้ยังไม่ทะลุนะ โอเคฮะจบครึ่งแรกไปก็ยังอึดอัดกันอยู่นะ โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อเลย บุสเกตโยนมาฮะ ก็พยายามทำเรื่อยๆนะมันก็จะมีโอกาสมี step ของมันอยู่ โอเคตอนนี้ผมก็พยายามจะเจาะกลางนิ่งๆแล้วปึ๊บปึ๊บ จ่ายคืนมาแล้วก็แทงมาลูกนี้แหมเจอตูรามฮะ เกมโต้กลับโอเคมันอยู่ที่ริเบอรี่ ออกข้างมาแล้วก็แทงลูกนี้มันจะไปเหลืออะไรแล้ว ทำเชียร์ถึงสองง่ายๆฮะเจมี่วาร์ดี้ฮะ ขึ้นนำไปแล้วฮะ1-1 ประตูต่อ 0จากเจมี่วาร์ดี้นี่ฮะ step มันก็ประมาณนี้เลยนะ มันก็จะเป็นสไตล์เกมรับแต่ว่าต่อบอลดีนะแต่ว่าขึ้นมาทีมาแหมก็ขึ้นมาเป็นแผงกันนะ โอเค ตอนนี้ก็เขาก็น่าจะเอาคืนเหมือนกันครับบอลอยู่ที่ลูมิเก้ โอเคยังสกัดออกมาได้ฮะเตะทิ้งขึ้นไปก่อน ยังเก็บได้อยู่ครับบุสเกตยกลูกนี้ยังติดอยู่ เวดี้ชไนเดอร์โอ้จ่ายลูกนี้ติดโรดี้ฮะ ปึ๊บโอเคโอ้โหนึกว่าติด ยวนชีวิตอาเรเชฟเชนโก้โอเคดักได้สวย ปึ๊บ ส่งคืนหลังมา
The attendance for this match was 72,306.
ทำท่า วิ่งก็ ยกเลยประมาณนี้ เอาให้ได้เอาให้ได้แล้วสับเลยลูกนี้แหมติดเซฟฮะ น่าจะติดเซฟ เดี๋ยวโกคอต้านะตัวที่แรกนะใหม่นะ ประมาณนี้เลยเห็นไหม โอเคสู่ลูกเตะมุมก็ง่ายๆเลย ช่วงนี้ก็นะ เตะมุมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เปิดมาลูกนี้ยังทุบออกมาได้ ส่งบอลด้วยเวดี้ชัยเดอร์แทงเข้ามาให้เจมมี่วาร์ดี้เรียบร้อยฮะ เป็นจังหวะไม่เยอะไม่มากนะประมาณนี้นะ เจมมี่วาร์ดี้มันก็หาช่องได้อยู่แล้วนะ โอเคขึ้นนำมาแล้ว2-0 ตอนนี้เขาลนอยู่แน่นอนนะ ต้องเล่นเกมรับกันก่อน มันอยู่ที่โรดี้ยกอีกทีนึงเวดี้ชัยเดอร์สวยโอ้โหออกมาตัดก่อนนะ โอเค ยังเก็บได้อยู่ครับเวดี้ชไนเดอร์ เจมี่วิ่งไปแล้วก็ยกเลยลูกนี้จะไปโอ้โห ไปหม่งก่อนนะเจมี่วาร์ดี้ ถ้าปล่อยให้บอลลงพื้นแล้วสับนี่น่าจะเข้านะ เราไปใจร้อนก่อนนะ แต่เปิดมาคอต้าฮะ ตอนนี้เขาต้องเอาคืนแน่นอนนะบอลอยู่ที่นาทีที่70แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลูมิเก้แต่มันทัดไปหนึ่งทีแหมโชว์สเต็ปฮะ โอเค รับบอลสวยฮะปีเตอร์ชไมเคิลลุกช้าหน่อยนะ ดึงเวลาหน่อย แต่เปิดขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บบอลอยู่ที่ริเวอรี่ ตรงนี้ดาวหมอกข้างมาฟิลิปโคซิต ปึ๊บเวนดี้ชไนเดอร์โอ้โหจ่ายลูกนี้ฮะอืดเหลือเกิน เอาใหม่ฮะปึ๊บปึ๊บทำที่ 1-2 แทงมาริเวอรี่แล้วก็แทงลูกนี้จะไปเหลืออะไรแล้ว นี่ฮะประมาณนี้ก็พยายามทำที่ 1-2 นะ ต้องสังเกตด้วยว่าเจมี่วาร์ดี้เนี่ยวิ่งตอนไหนแล้วก็จ่ายตอนนั้นเลย
After 80 minutes is
โอเคฮะแล้วก็ขึ้นนำไปแล้วฮะ
number 11,
3-0
Jamie Vardy.
ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวนิดหน่อย ฮะ
Substitutions taking place.
เอาฟิลิปโคซิตออกแล้วส่ง เครื่องบินลงมาแต่จังหวะนี้โอ้ยโดนฮะ เต็มแข้งนะ รับยากจริงๆนะ ปีเตอร์ชไมเคิลนะ โอ้ได้มานึกว่าจะดีใจนึกจะเหนียวนะ
After 83
เหมือนไม่มีประตูนะปีเตอร์ชไมเคิลนะเป็นนะแต่ก็ต้องเอาลงกันนะไม่มีตัวอื่นดีกว่านี้แล้วนะ
number 7, Andrei Shevchenko.
ไม่เป็นไร ตอนนี้เปลี่ยน เอาเจมี่วาร์ดี้ออกแล้วส่งดาวิ่งดูเนสลงมานะ
Andrei Shevchenko. Andrei Shevchenko.
แทงมาลูกนี้ ยิงติดเซ
Substitution in progress.
ฟ นี่ฮะ พยายามทำสเต็ป1-2นะ แต่วิ่งดูเนตอีกรอบหนึ่งยังติดอยู่โอ้โห แทบจะร้องไห้แล้วนะ พยายามทำสเต็ป1-2นะที่1-2กับกองหน้าตัวเป้ารอให้วิ่งแล้วก็แทงช่องง่ายๆเลย อ่ะมาถึงลูกเตะมุมนะเตะมุมไม่เคยจะเข้าสักทีนะ โอเคฮะเตะมุมลูกนี้ สูตรใครสูตรมาหน้าสูตรนี้ไม่รู้จะตีหรือเปล่า เปิดมายังติดอยู่ โอ้โหหม่งคืนอีก โอ้ยังไงนะใจร้อนกันไปอะ
Added minutes has been indicated.
ปึ๊บโอเค พยายามแย่งบอลอยู่มันอยู่ที่อะไรที่ยังโก้ จะเอาต่อไหมฮะ เอาไม่เอาแต่แย่งบอลมาได้แล้ว แล้วก็สับเลยลูกนี้โอ้โห โอ้ขนาดอยู่ต่อหน้าประตูยังไม่เข้ากรอบอีกนะยิงหลอดม่วงเนี่ย แหมสงสัยคงต้องเลิกยิงหลอดม่วงแล้วมั้งฮะ ไม่ค่อยจะเข้ากรอบสักเท่าไหร่เลย โอเคเตะมา อยู่ที่บุสเกสโรที่ ปึ๊บพยายามทำชิ่ง1-2แทงสวยมาแล้วฮะดาวิ่งดูเนสถูกสกัดได้เอายังได้อยู่เอาขอสับหน่อยแล้วกันนะเรียบร้อยฮะ ลูกนี้ฮะดาวิ่งดูเนสนะแม่เบียดกับตัวรามนึกว่าจะไม่ได้แล้วสับทีเดียวฮะจริงธรรมดานะ ไม่ใช่หลอดม่วงยังเข้าดีกว่าหลอดม่วงอีกก่อนนะแหม โอเคฮะก็จบเกมไปฮะทีมแล้วก็ชนะไปได้นะ4-1โอเคฮะเป็นไงบ้างฮะสำหรับแผน 3-2-4-1 นะสไตล์ Quick counter นะซึ่งผมก็ใช้เป็นโค้ชชาบี้อลองโซ่นะแต่ว่าในแท็กจริงๆนะผมจะเล่นเป็นเกมรับ2ขีดนะเพราะว่าถ้าไปเล่นแบบ standard ไม่ปรับอะไรเลยหรือว่าปรับรุก1ขีดพูดตามตรงนะหลัง3ของชาบี้อลองโซ่นะหลุดเป็นหลุดเลยนะมันจะลอยขึ้นสูงแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นผมก็จะเล่นเป็นเกมรับ2ขีดแบบนี้นะแต่ว่าเวลาโต้กลับมันก็ขึ้นมาเป็นแผงเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะเอานะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเล่นให้มันเข้ามือตัวเองนะปรับเล็กๆหน่อยให้มันเข้ากับสไตล์ตัวเองแล้วกันนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ